Dailynews Sport Podcast เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง ราคาที่ต้องจ่ายของคนขี้โกง คุณผู้ชมครับ Dailynews Sport Podcast เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบหก แล้วนะครับ อี พี นี้ก็มากันแบบเห็นหน้าเห็นตากันสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ วันนี้เรื่องที่เราจะพูดถึงนี่เป็นเรื่องเศร้าเรื่องหนึ่งครับที่เกิดขึ้นบนสังเวียนผืนผ้าใบ ในการชกที่ผ่านมาเกือบๆสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ เมื่อการโกงครั้งหนึ่งครับทำให้ผู้ผู้ที่เป็นคนโกงเนี่ยนะครับต้องจ่ายราคาอันแสนแพงกับการกระทำของตัวเอง ส่วนผู้ที่ถูกโกงนะครับต้องสูญเสียทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตนะครับ คุณผู้ชมครับในโลกที่มีสิ่งมีชีวิตมาอยู่รวมกันเป็นสังคมเนี่ยนะครับมันย่อมต้องมี กฎกติกาครับเพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้ โดยสงบนะครับไม่ว่าจะเป็นในสังคมมนุษย์ครับหรือแม้กระทั่งในสังคมของสัตว์เองก็ตาม เช่นเดียวกับในแวดวงกีฬาครับกฎกติกาคือเครื่องมือครับในการทำให้การแข่งขันเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม แต่ภายใต้กฎกติกาที่มีนั้นนะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับที่มันจะมีการไม่ทำตามกติกาครับ ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้อยู่เสมอๆนะครับ ในเมื่อผู้ที่อยู่ภายใต้กติกาไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ย มันเป็นมนุษย์ปุถุชนนะครับมีรักมีโลภมีโกรธมีหลงมีความอยากได้อยากมีอยากเอาชนะนะครับ ซึ่งไอ้การไม่ทำตามกติกาหรือที่เรียกกันง่ายๆว่าโกงเนี่ยนะครับถ้านักกีฬาคนไหนคิดจะทำเนี่ย ก็ย่อมต้องยอมรับกับผลกระทบที่ตามมานะครับเพราะเรื่องเหล่านี้ล้วนมีราคาต้องจ่ายทั้งสิ้นนะครับ ในวงการมวยระดับโลกนะครับการโกงอาจจะแบบชัดๆนี่อาจจะมี ให้เห็นกันไม่ได้บ่อยนะครับ หลายคนอาจจะจำในกรณีที่ไมค์ไทสันกัดหูอีเวนเดอร์โฮลิฟิลด์ครับ แต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์ชั่ววูบมากกว่าความมากกว่าเจตนาที่จะมาโกงตั้งแต่แรกอะไรทำนองนั้นนะครับ หรือถ้าแฟนมวยหลายคนจำได้ก็อาจจะเป็นเคสของ อันโตนิโอมาการิโตนะครับนักชกจอมบุกชาวเม็กซิกัน ซึ่งถูกกล่าวหาว่าใช้วัสดุคล้ายปูนปลาสเตอร์โปะที่สันหมัดนะครับ ในการชกที่เขาเจอกับมิเกลคอตโตไฟต์แรกในปี สองพันแปด ซึ่งครั้งนั้นมาการิโตเอาชนะไป ในยกที่ สิบเอ็ด นะครับชนิดที่ ผู้แพ้อย่างคอตโต้นั้นหน้าตาบวมปูดแตกเละเทะไปหมด ซึ่งในภายหลังนะครับก็มีภาพมีคนเอาภาพนิ่งของ มาการิโต้มาและขยายดูตรงบริเวณสันหมัดนะครับหลังจากที่เขาชนะไปแล้วนะครับ ขยายดูเนี่ยก็พบว่ามันมีวัสดุ ที่คล้ายจะเป็นวัสดุแปลกปลอมไม่ใช่ผ้าพันมืออะไรทำนองนั้นนะครับแต่ว่าครั้งนั้นมันก็เป็นแค่ข้อกล่าวหาครับแต่ว่า ในเวลาต่อมาครับมาการิโตเองก็ถูกจับได้ว่าโกงจริงนะครับในไฟ ที่เขาแพ้เชนมอสลีย์ในปี สองพันเก้า นะครับเมื่อ มีการตรวจพบว่าเขาเนี่ยก็ใช้ใช้สารคล้ายปูนปลาสเตอร์ดังกล่าวนั่นนะครับโปะที่สันหมัด คือในว่าให้หมัดมันหนักขึ้นให้กำปั้นมันแข็งขึ้น อะไรทำนองนั้นนะครับ และราคาที่มาการิโตต้องจ่ายก็คือการโดนแบนยาวพร้อมกับถูกตราหน้าว่าเป็นไอ้ขี้โกงนั่นเองนะครับ ในกรณีของมาการิโต้นะครับมันเป็นการโกงด้วยการยัดวัสดุบางอย่างเข้าไปในนวมนะครับทำให้มันแข็งขึ้น แต่นอกจากจะยัดของบางอย่างเข้าไปนะครับ การดึงบางอย่างออกมาจากนวม ก็คือการโกงเช่นกันนะครับและเป็นการโกงที่คนทำต้องจ่ายด้วยราคาที่แพงมหาศาลเพราะมันทำให้คู่ชกถึงตายนะครับ เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นะครับ ในการชก ที่ Madison Square Garden ครับเมกะมวยกลางมหานครนิวยอร์ก เป็นคู่ระหว่าง Billy Collins Junior นะครับมวยสร้างดาวรุ่งครับรุ่นเวลเตอร์เวทเป็นอเมริกันเชื้อสายไอริชนะครับชนะมา สิบสี่ ไฟต์รวดเรียกว่ากำลังถูกจับตามองครับ เจอกับหลุยส์เรสโตครับคู่ชกชาวปอร์โตริกันนะครับซึ่ง เรียกว่าเป็นมวยธรรมดาธรรมดาครับเป็นนักล่ารางวัลอะไรทำนองนั้น ก็คู่นี้ครับชกเป็นคู่ประกอบรายการในไฟท์ที่โรเบโตดูรันนะครับยอดมวยชาวปานามานี่ เรียกว่าหักปากกาเซียนถล่มเดวิมัวพังภาพนะครับแย่งเอาแชมป์โลกซูเปอร์เวลเตอร์เวท ดับเบิลยู บี เอ มาครอง โดยก่อนการชกของคู่นี้ครับบิลลี่คอลลินส์จูเนียร์เนี่ยถูกมองว่าเหนือกว่าเยอะนะครับเพราะว่าสดกว่าแล้วก็เป็นมวยสร้างนะครับพูดง่ายๆแต่พอชกกันจริงครับ ทุกครั้งที่คอลลินส์โดนหมัดของลุยส์เรสโตเนี่ยดูเหมือนมันจะมีอาการมากกว่าปกติครับแล้วก็หมัดของเรสโตซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมวยหมัดหนักอะไรนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่เรสโตต่อยเอาไว้เนี่ยมันโอ้โห บิลลี่คอลลินส์นี่จะสะท้านสะเทือนแล้วก็มันสร้างความเสียหายมากผิดปกตินะครับ ผ่านไปไม่กี่ยกครับกระบอกตาของบิลลี่คอลลินส์นี่บวมช้ำไปหมดเลยครับเรียกว่าม่วงไปหมดเลยครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ยังแตกเละเทะนะครับ <coughs> แต่ว่าบิลลี่คอลลินส์ก็สู้ครับเรียกว่ายืนจนครบสิบยกนะครับก่อนจะแพ้คะแนนไปแบบพลิกความคาดหมาย หลังประกาศคะแนนครับ พอเรียกว่าทราบผลการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วบิลลี่คอลลินส์ขออภัยครับหลุยส์เรสโตเนี่ยก็เดินเข้ามาปลอบนะครับเดินเข้ามาจับมือกับ บิลลี่คอลลินส์จูเนียร์รวมถึงบิลลี่คอลลินส์ซีเนียร์ครับผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นพี่เลี้ยงอยู่ในวันนั้นนะครับปรากฏว่า พอบิลลี่คอลลินส์ซีเนียร์ผู้เป็นพ่อเนี่ยจับมือเรียกว่าจับไปที่นวมของเรสโตนะครับเขาพบความผิดปกติครับเขารู้สึกว่าตรงสันหมัด หมัดขวาของเรสโตนะครับมันบางผิดปกติ เขาก็เลยดึงไว้ครับแล้วก็ตะโกนเรียก commissioner นะครับหรือว่าผู้ดูแลการแข่งขันนะครับให้ขึ้นมาดูครับ ซึ่งผู้ดูแลการแข่งขันก็คือคณะกรรมาธิการมวยของนิวยอร์กนะครับขึ้นมาตรวจสอบนะครับ ขณะที่เรสโตเองก็ หน้าเสียเลยครับแล้วก็ตะโกนเรียกเทรนเนอร์นะครับก็คือ ปานามาลูอิสครับนี่เป็นเทรนเนอร์ชื่อดังขาใหญ่คนหนึ่งของวงการมวยอเมริกันครับขึ้นมาช่วยนะครับซึ่ง ปานามาลูอิสก็บอกว่านี่เป็นนวมที่ฝ่ายจัดให้เข้ามาครับเขาไม่ได้ไปทำอะไรเลยครับ ก็โต้เถียงกันพลวันครับ สุดท้ายครับเรื่องนี้ถูกนำไปสอบสวนนะครับแล้วก็พบว่าที่นวมของเรสโตมีการตัดด้านในนะครับ ตัดเป็นช่องด้านในแล้วดึงเอาสิ่งที่ยัดอยู่ด้านในซึ่ง นวม ในยุคนั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งยี่ห้อเอเวอร์ลาสนี่เขาจะยัดด้วยขนม้านะครับ แล้วก็มีมีใยสังเคราะห์แล้วก็มีขนม้าอยู่ด้านในปรากฏว่าถูกดึงออกทำให้บริเวณสันหมัดเนี่ยมันบางกว่าปกติ และหลักฐานมันก็ยิ่งแน่นหนาขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเมื่อมีการตรวจสอบและพบว่ามีการวางเงินเดิมพันข้างเรสโตมากผิดปกตินะครับทั้งๆที่ขึ้นมาเนี่ย เรสโตเนี่ยเป็นรองบิลลี่คอลลินส์อยู่หลายช่วงตัวนะครับ ซึ่งบทสรุปของการสอบสวนนะครับก็นำมาซึ่งการลงโทษปานามาลูอิสครับ ห้ามทำหน้าที่ตลอดชีวิต ก็คือแบนห้ามเป็นพี่เลี้ยงที่มุมตลอดชีวิตนะครับแต่ว่า อย่างที่บอกครับว่าปานามาลูอิสเนี่ยคือขาใหญ่ครับของวงการมวยยุคนั้นนะครับยุค แปดสิบ ก็มีนักมวยดังๆใน control หลายคนครับแม้ว่าจะ ไม่ได้ขึ้นเป็นพี่เลี้ยงเองที่มุมนะครับแต่ว่าเขาก็ยังคงมียิมมวยของตัวเอง มีนักชกดังๆในสังกัดหลายคนนะครับเรียกว่า ก็แค่ไม่ได้ทำหน้าที่ที่มุมเท่านั้นเองครับชีวิตทุกอย่างนี้ก็ยังแหมเรียกว่าเป็นปกติครับ ขณะที่เรสโต้ครับในทางกลับกันครับราคาที่เรสโต้ต้องจ่ายเนี่ยมันมหาศาลก็มากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับต้นทุนซึ่งเขามีน้อยอยู่แล้วนะครับ เรสโต้ถูกตัดสินว่ามีความผิดด้วยนะครับเพราะว่า คณะกรรมาธิการมวยนิวยอร์กเนี่ยบอกว่าเขาต้องรู้นะครับว่านวมเนี่ยมีความผิดปกติเพราะเขาเป็นคนสวมมันเองแล้วแต่เมื่อเขารู้แต่ไม่ได้ทักท้วงและยังขึ้นชกไปทั้งแบบนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่า เรสโตเนี่ยเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดนะครับก็โดนแบนห้ามขึ้นชกไปหนึ่งปีครับ นอกจากนี้ครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเรื่องนี้มันยังกลายเป็นคดีอาญาทำร้ายร่างกายนะครับ แล้วก็ ความผิดเนี่ยเทียบเท่าทำร้ายร่างกายด้วยอาวุธเลยนะครับ ทำให้เรสโตเนี่ยถูกศาลตัดสินจำคุกอีกสองปีครึ่งครับ หมายความว่าณนาทีนั้นอาชีพชกมวยของเขาจบสิ้นลงทันทีนะครับ เมื่อพ้นโทษออกมาครับเรสโตกลายเป็นคนโดดเดี่ยวนะครับเขาต้องไปอาศัยอยู่ในห้องเล็กๆใต้บันไดในยิมมวยแห่งหนึ่ง เรียกว่าอยู่อย่างอัตคัดนะครับและที่สำคัญที่สุดเขากลายเป็นคนที่ ถูกสังคมรังเกียจนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งครอบครัวของตัวเองที่ไม่ยอมรับเขานะครับ ลุยส์เรสโตครับเก็บความชอกช้ำใจนี้เอาไว้คนเดียวถึง ยี่สิบห้า ปีนะครับ หลังจากนั้นครับเขา ตัดสินใจออกมาแฉลูกพี่เก่านะครับในสารคดีที่ชื่อว่า Assault in the Ring นะครับในปี สองพันแปด โดยเขายืนยันนะครับว่าปานามาลูอิสเนี่ยเป็นคนเอาฟองน้ำที่อยู่แล้วก็ไอ้ขนม้านะครับที่อยู่บริเวณสันหมัดของเขาเนี่ยออกไปจริงๆ ไปดูทางฝั่งของบิลลี่คอลลินส์จูเนียร์กันบ้างครับความพ่ายแพ้อย่างไม่ยุติธรรมในไฟท์นั้นเนี่ย สร้างความเสียหายมหาศาลนะครับ เขาเจ็บหนัก ถึงขั้นในตามีปัญหานะครับมองเห็นภาพเนี่ยเป็นภาพเบลอ แล้วก็แน่นอนครับเขาชกมวยไม่ได้นะครับ ทำให้เจ้าตัวเนี่ยเกิดอาการซึมเศร้า ดื่มเหล้าอย่างหนักแล้วก็ใช้ยาเสพติดด้วย ก่อนที่บิลลี่คอลลินส์จูเนียร์ครับจะจบชีวิตลงในอีกเก้าเดือนต่อมานะครับด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ ซึ่ง บิลลี่คอลลินส์ซีเนียร์ครับผู้เป็นพ่อเนี่ยเชื่อว่าลูกชายของเขาพยายามฆ่าตัวตายนะครับ เป็นผลมาจากอาการซึมเศร้าซึ่งมีสาเหตุมาจากการชกไฟนั้นนั่นเองนะครับ ตัดกลับไปที่ลุยส์เรสโตกันบ้างครับหลังจากออกมาแฉ เรื่องราวในอดีตที่เก็บงำมานานนะครับ เจ้าตัวก็ตัดสินใจ ไปขอโทษกับครอบครัวของบิลลี่คอลลินส์จูเนียร์ ตอนแรกนี่เขาไปหาคุณพ่อคุณแม่นะครับ ปรากฏว่าที่บ้านของบิลลี่คอลลินส์จูเนียร์เนี่ยไม่เปิดประตูต้อนรับนะครับ หลังจากนั้นเขาไปหาครอบครัวของภรรยาม่ายของบิลลี่คอลลินส์นะครับก็ได้รับการให้อภัยนะครับก็ก็ทลายปมในใจออกไปได้เปลาะหนึ่งนอกจากนี้ก็ยังไปไปที่หลุมศพของบิลลี่คอลลินส์นะครับก็เรียกว่าไป สารภาพบาปเลยครับพูดกันง่ายๆ ก็เรียกว่านั่นอาจเป็นการทลายบาปและความรู้สึกผิดนะครับที่ติดค้างอยู่ในใจของหลุยส์เรสโตมาเป็นเวลานาน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาตั้งแต่หลังชกมาจนถึงช่วงเวลานั้นเนี่ย มันเป็นราคาแสนแพงที่เขาต้องจ่ายจริงๆนะครับเพราะว่า มันทำให้ชีวิตของเขาพังป่นปี้ไม่เหลือชิ้นดี ดังนั้นครับหากคุณคิดจะโกงใครสักคนนะครับก็ขอให้คิดดีๆกันแล้วกันนะครับ เพราะผลกระทบเนี่ยมันอาจมากมายมหาศาลและเป็นราคาแสนแพง ที่คุณอาจจะจ่ายไม่ไหวก็เป็นได้นะครับ